ตรงนี้ผมมีสองห้องนะครับ สองหกแปด สองหกเก้า นะครับ เป็นห้องติดกันไซส์เดียวกันนะครับ เอ่อ เป็นคอนโดชื่อ The President เพชรเกษมบางแคนะครับ ติดกับ The Mall บางแค อันนี้ไซส์อยู่ที่ สามสิบ ตารางเมตรนะครับ เป็นห้องซื้อมาใหม่นะครับ เฟอร์ทุกอย่างซื้อมาใหม่ เครื่องใช้ไฟฟ้าซื้อใหม่หมดนะครับ ห้องมือหนึ่งไม่เคยมีคนอยู่นะครับ ห้องนี้ แอร์สองตัวนะครับ มีเครื่องซักผ้านะครับ ฝาหน้า ตรงนี้จะเป็นตู้เสื้อผ้า วิวไปทางถนนกาญจนานะครับ ตรงด้านหลังเนี่ยจะเป็น The Mall นะครับ สามารถเดินทะลุได้ครับ ตรงนี้จะเป็นสระว่ายน้ำในส่วนนี้จะมีตู้รองเท้านะครับ แล้วก็พวกเฟอร์ built-in มีตู้เย็นนะครับ เครื่องทำน้ำอุ่น เป็นซื้อใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็มีสองห้องติดกันเลยนะครับ ไซส์เดียวกันนะครับ แผงห้องเหมือนกันนะครับ แค่อยู่ซ้ายขวานั่นเองมีเตาไฟฟ้านะครับ มีที่ดูดควันนะครับ ทุกอย่างไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับ